ไปทำงานจะเสียสายมากแล้ว
หวังว่าคงคงไม่ลืมสัญญานะคุงซาลง
แน่นอนอยู่แล้วนะ ผมอะลูกผู้ชายพอพูดคำไหนอะคำนั้น ว่าแต่คุณห้ามทรยศนะ
คงอย่างผมมันไม่ทรยศอยู่แล้ว คงไม่ไล่ยิงเหรอคุงบุงอ่ะเขาประกาศออกล่างๆว่าเขาไม่ไล่มีใจชอบเรา เขาไม่อยากให้เราไปยุ่งกับเขาอีกอ่ะแล้วผมจะหน้าล่างไปยุ่งกับเขาอีกไล่ยังไง
ที่พูดมาเนี่ยให้มันจริงนะ เอางี้ดีกว่า เรามาจับมือกันสัญญากันอย่างลูกผู้ชายเลย ถ้าหากว่าใครผิดสัญญา ขอให้บ้านบึ้ม
แล้ว อาตีใหญ่อะ แล้วลูกจะทำยังไงต่อไปล่ะ ลูกจะไม่ยุ่งกับอาหลูกาลาบงจริงๆเหรอ
เฮ้ยเลิกเลิกกันไรลีแล้วนาเตี่ยนะลือยังไม่รู้จักเขกอีกเหรอฮะ รู้สิ ลงเขาฉิกหน้ามาหน้าตาแหกถลอกปักปึกยับยังหมอไม่ยอมรับเย็บฮะ อย่างเงี้ยยังไม่รู้สึกอีกเหรอ มีอย่างที่ไหนคงลาหลับเราเลยอุตส่าห์จะไปขอลูกเสานะแหมทำแรงตัวอีโถ
โถอามาอามาอย่าอารมณ์เสียสิครับก็ตอนนั้นคุณบุญเขาหนีออกจากบ้านน่ะแล้วเขาจะมีอารมณ์มาเจรจาที่ไหนใช่ไหมครับเตี่ยอามาอย่าอารมณ์เสียนะครับ
จริงเหรออาใช้ลูกพูดถูกล่ะ นี่อาสกจังอะว่าจะบอกลูกนะว่าบอกตรงๆว่าถูกชาตากับเหล็กคุงนี่จริงๆเลย เอออาชัยอะลูกตรงสัญญากับอาเตียนะ
ครับ
เป็นตายยังไงลูกต้องพยายามเอาเหล็กคุงนี่มาให้เตียให้ละ
ไอ้ยาไอ้อาเตี่ยแล้วยังไงอะ
เลี้ยวไตเลี้ยวไตเลี้ยวไตเลี้ยวเลี้ยวไต
เอาเป็นลูกสาภัยเอาเป็นลูกสาภัย
โล่งอกนะได้ครับได้ครับ
ไม่พูดให้หมด ไอ้เลยเนี่ย
เกฟังนี่เร็ว
เตี่ยได้ครับผมจะเอามาเป็นลูกสะใภ้ให้เตี่ยครับ
สัญญานะ
ครับ
แต่เอ๊แล้วกันอาตีใหญ่ ก็เลือกไปสังยิงสังยาว่าจะไม่ไปยุ่งกับเขาเองนี่นะ
โถอามา อามาไม่เคยได้ยินเหรอครับว่า เพียงสัญญาปากเปล่า เพียงแค่ลมปากเป่า <laughs> คงอย่างผมนะครับอามา ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกง ตรงไปตรงมาอันนี้คงนี้ไม่มีแน่นอน
ไอ้ยาอาชายอ่ะ ลีจริงๆนะ มังลีมากนะลูกขี้โกงนะขี้โกงเหมือนอาเตียสมกับเป็นลูกอาเตียโอ้มังไม่โกงก็ไม่รวยมังโตอย่างนี้ลูกโตไลลีแน่ขี้โกงอย่างนี้เป็นลูกอาเตียล่ะ
เตียครับ ครับ เหมืองเตียครับ เตียครับเตียครับที่กงครับรวยครับที่กงแล้วรวยนะเตียนะ
ขอบใจมากนะจ๊ะทีอุตส่าห์หิ้วของมาส่งถึงห้องเชียว
ไม่เป็นไรหรอกฮะ ผมเนี่ยดีใจจังเลยที่พี่บุญกลับมา วันหลังเนี่ยถ้าเกิดมีอะไรก็ปรึกษาได้นะพี่ อย่าตัดสินใจอะไรรวดเร็วอย่างเงี้ยมันอันตรายไป
แต่พี่ว่าพี่คิดถูกแล้วนะ ถ้าพี่ไม่ไปเรื่องมันอาจจะไม่จบและไม่แน่ตอนนี้พี่อาจจะต้อง ไม่จริงอ่ะ พี่เป็นคนขี้ขลาด พี่ชอบหนีปัญหา พี่หนีปัญหามาโดยตลอด
แต่ยังไงผมก็ดีใจนะครับที่ที่พี่กลับมา เมื่อคืนนี้ยังปรึกษาไอ้สามตัวนั่นอยู่เลยว่าจะตามหาพี่บูลที่ไหนดีอ่ะ
ล่ะ แล้วสามคนนั้นเขาว่าไงอ่ะ
ยังไม่ทันว่าอะไรกันเลยอ่ะก็หลับกันซะละ เนี่ยยังสลบอยู่ห้องผมอยู่เลยไม่มีใครตื่นเลย
อ๋อนี่มาอยู่นี่กันหมดเลยเหรอ
ฮะมันมาเพื่อนผมอ่ะ ก็ผมกลุ้มใจเรื่องพี่บูลนี่นะ
ขอโทษนะที พี่จะไม่ทำอย่างนี้อีกละ
แต่จะพูดไปอ่ะ มันก็ดีเหมือนกันนะฮะ มันทำให้ ผม คิดอะไรได้อย่างหลายอย่างเลย อย่างเช่น คนเราอ่ะ ไม่ควรรุกรานสิทธิของผู้อื่นมากเกินไป หรือ บังคับให้ผู้อื่นเนี่ย ทำอย่างที่ตัวเองคิด เออพี่บูล เออผมมีเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งฮะ คือวันนี้พี่บูลต้องไปกับผมนะ
ไปไหนอ่ะ
เออน่าไปที่ที่หนึ่งผมไปมาแล้วชอบมากเลยพี่บูลก็ต้องชอบเหมือนกัน นะฮะแล้วเดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวพี่เองถือซะว่าเป็นการฉลองที่พี่บูลกลับมา
นั่นเลยเหรอ
น่านะพี่บูลไปล่ะ เดี๋ยวผมจะ โทรจองโต๊ะไว้ให้เลยแต่พี่ต้องแต่งตัวสวยๆนะแล้วเดี๋ยวผมจะขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ให้นะฮะนะ
ว่าไงเหรอพาที เย็นนี้เหรอให้ว่างสิ ก็พี่ก็อยู่โรงแรมของพี่อย่างนี้ทุกวันนั่นแหละ โถพูดอย่างนั้นทำไมเล่า ว่าไงนะ ปรึกษาเรื่องคุณบูลเหรอ มีอะไรเหรอที คุณบูลหนีออกจากบ้านเหรอ หนีไปเมื่อไหร่อะที สามสี่วันแล้วเหรอ ตามหาตัวตามหาตัวไม่เจอเหรอ แย่จังเลยนะ เอางี้แล้วกันทีรีบมาหาพี่ที่นี่แล้วกันพี่จะรอนะ เออเออเผื่อพี่จะช่วยอะไรได้บ้างอ่ะ โอเคแล้วเจอกันนะ
ชัยโย สำเร็จแล้ว
อะไรอะไรตาทีอุ้ยตายแล้วดู
แกนะ
ทำท่าทางเหมือนลิงข้างเลยคุณดูสิ
คือผมมีเรื่องดีใจนิดหน่อยครับ
ดีใจ
ดีใจที่พี่เขากลับมาอย่างนั้นเหรอฮะ
เออนั่นก็ด้วยสิเออคุณแม่ฮะคุณแม่ฮะเออคือผมมีเรื่องอยากจะรบกวนนะฮะ
สงสัยคุณเรื่องเงินอีกแล้วฮ่า
ของเงิน
โอ้คุณแม่ไม่ใช่อย่างนั้นคือผมอยากจะขออนุญาตพาพี่บูลออกไปเลี้ยงข้าวเย็นนี้ฮะ
ทำไมอะลูกทำไมจะต้องพากันออกไปข้างนอกในเมื่อแม่ก็ตั้งใจจะทำอาหารพิเศษเนี่ยต้อนรับเขาอยู่แล้วอะลูกฮะ
ก็ คราวนี้มันเป็นวาระพิเศษจริงๆนะฮะคุณแม่ฮะนะฮะให้ผมออกไปกับพี่บูลสองคนนะฮะ คุณพ่อคุณพ่อช่วยขอคุณแม่หน่อยสิฮะ
เฮ้ยแกนี่ มันจะไปไหนก็ให้มันไปเถอะคุณนะ นานๆมันจะได้อยู่ด้วยกันสักทีหนึ่ง แล้วพ่อกับแม่นี่เหรอจะไม่ชวนไปด้วยเหรอ
นั่นสินี่ตาทีที่จริงนะลูกพ่อแม่ลูกเนี่ยรวมกันเป็นสี่คนเนี่ยออกไปทานข้าวด้วยกันนะคุณนะอู้แสงจะอบอุ่นมีความสุขกันลูก
เห็นไหมมันเป็นความสุขนะลูก
นะ
อืมเออคือเออ เอาไว้วันหลังดีกว่าฮะเออวันนี้ไม่ได้เออให้ผมไปกับพี่บุญสองคนนะฮะแค่สองคนเท่านั้นนะฮะนะคุณแม่ฮะ นะฮะ
ตามใจจะไปไหนก็ไป
ชัยโย
ไม่สนใจอ่ะ
สำเร็จแล้วว้าว
เอ๊ะ
อะไรทำไมมันต้องดีใจขนาดนั้นนะ
นี่สงสัยมันมันจะไม่สมประกอบมั้ง ฮะ เลือดคุณน่ะแรง
มันจะบ้องเหมือนคนนั่นแหละ
แหม ต้องรีบมารอด้วยเหรอที
พี่ก็ผมอยากรีบไปนะ เอ๊ะ ก็นี่พี่ใส่ชุดนี้เลยฮะ
อืมก็ชุดนี้สิทำไมอ่ะ
โอ้พี่ผมบอกให้พี่แต่งตัวสวยๆไง
แล้วนี่ไม่สวยเหรอ นี่พี่ไม่ได้ใส่ชุดอยู่บ้านไปนะ
โอ้ไม่เอานะพี่ผมอยากให้พี่แต่งตัวสวยๆแบบ
พี่น้องสองคนนี่ทำไม
โอ้พี่ก็ ก็เวลาก็เวลาผมไปเจอคนเนี่ยพี่ผมไม่ได้ยืดได้ไงว่าผมเนี่ยมีพี่สาวสวยขนาดไหนโหนะฮะนะฮะพี่แต่งตัวใหม่นะเอาแบบสวยๆเลยนะฮะ นะฮะเพื่อผม
อ่ะ เราก็เอาฉันจะบ้าตามเธอนะที